ปกิณณกธรรม ตอนที่หนึ่งร้อยสาม สนทนาธรรมที่ประเทศอังกฤษ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
มิตรคือไมตรีเนี่ยต้องเป็นเพื่อนกับคนที่เราคบนะคะแล้วเขาก็จำแนกไปเลยว่าคนที่รักหรือว่าคนที่ชังหรือคนปานกลางพวกนี้ก็จะได้เห็นอยู่แล้วว่าต่างระดับ
สรุปก็คือว่าการ ที่เราศึกษา ธรรมะต่างๆนี่ก็เพื่อละความไม่รู้ใช่ไหมครับท่านอาจารย์
รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพื่อให้เกิดปัญญาความเข้าใจที่ถูกต้องความเห็นที่ถูกต้อง
ครับ
เพราะเราพูดกันเปล่าๆไปเรื่อยๆนะว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลพูดกันเรื่อยแต่ขณะที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่ตัวตนยังไงขณะที่ได้ยินไม่ใช่ตัวตนยังไง เพราะว่าถ้าไม่พูดถึงเดี๋ยวนี้นะเราก็เพียงแต่เอ่ยลอยๆ เป็นคำที่เลื่อนลอยมากถ้าบอกว่าไม่ใช่ตัวตนโดยไม่มีสภาพธรรมะที่แสดงความไม่ใช่เราหรือไม่ใช่ตัวตนซึ่งกำลังมีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสภาพธรรมะใดเป็นที่ยืนยันรองรับว่านี่ไม่ใช่ตัวตน ขณะนั้นก็เป็นปัญญาเพียงขั้นคิดที่เลื่อนลอยโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรไม่ใช่ตัวตน
คือตัวผมพอได้คุยกับท่านอาจารย์เนี่ยถึงได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เข้าใจหลัก ที่แท้จริงของการศึกษาธรรมเลยนะฮะ โดยการเริ่มต้นเราต้องศึกษาตัวปริมัตถธรรมก่อนเราต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมะคือ สิ่งที่จับต้องได้
ไม่ใช่มีจริงๆ
สิ่งที่เห็นมีจริงๆไม่ต้องเห็นก็ได้
ไม่ต้องเห็นก็ได้อย่างเสียงเนี่ยมองไม่เห็นใช่ไหมคะแต่อะไรก็ตามที่มีจริงความโกรธคุณชาลิกไม่เห็นแต่มีจริงๆทุกอย่างที่มีจริงเป็นธรรมะค่ะเพราะว่าไม่มีใครสร้าง
ฮะ ฮะ ฮะ
แต่ว่าสภาพนั้นมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นแน่นอนจึงได้ปรากฏให้รู้ว่ามี
ถ้าอย่างนั้นสมมติว่าเราเห็นคนเนี่ยนะฮะ นั่นก็คือธรรมะ
ทุกอย่างค่ะค่ะ
ทุกอย่าง คือทุกอย่างเป็นธรรมะใช่ไหมฮะ
ค่ะทุกอย่างที่มีจริงๆ
ถ้าอย่างนั้น การที่เราศึกษานะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องนำมาปฏิบัติด้วย ถูกไหมฮะที่เราศึกษาเนี่ยศึกษาเพื่อให้มีปัญญา ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีปัญญาแต่ผมไม่เข้าใจว่า อย่างอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยคือต้องการให้ทุกคน หลักคำสอนจริงๆผมไม่ทราบว่าผมเข้าใจถูกต้องหรือเปล่าคือ ให้คนหลุดพ้นจากบ่วงตรงนี้นะครับจากบ่วงตรงนี้
นี่นี่โบงมันมาจากไหนอะฮะ
มาจากกิเลส
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นต้องหลุดพ้นจากอะไรด้วย
จากกิเลส
จากกิเลส
ครับ
และกิเลสตัวสำคัญที่มันเป็นต้นเหตุของกิเลสอื่นคืออะไร มันต้องมีตัวแม่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ พอจะจับได้ไหมฮะว่าอะไรที่เป็น กิเลสที่ทำให้กิเลสอื่นเกิดขึ้น
ความต้องการเหรอฮะความอยาก
ความไม่รู้
ความไม่รู้
อวิชชาใช้คำว่าอวิชชาสภาพที่ไม่รู้
อวิชชา
เดี๋ยวนี้ความไม่รู้มันอยู่ตรงไหนฮะ
ความไม่รู้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่เราไม่มีปัญญาคือเราไม่ไม่รู้ว่านั่นคือสิ่ง
ค่ะ ค่ะ อย่างกำลังเห็นเนี่ยนะคะ
ฮะ
เราไม่รู้ความจริงเลยว่าเห็นเนี่ยมันคืออะไร และสิ่งที่เห็นคืออะไรนี่คือความไม่รู้ กำลังได้ยิน ได้ยินตลอดเลยเป็นเรื่องเป็นราว แต่ความไม่รู้คือไม่รู้ว่าได้ยินเนี่ยมันคืออะไรและเสียงที่กำลังปรากฏเนี่ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นความไม่รู้ของเราทั้งวัน แสดงเห็นว่าเมื่อมีความไม่รู้แล้วนะคะเรามีความติดข้องในสิ่งที่เราไม่รู้ ความจริง เพราะฉะนั้นกิเลสเนี่ยมันก็มีมาก จนกระทั่งถ้าไม่มีการฟังพระธรรมเลยเนี่ยใครจะมาบอกเราถึงเรื่องความจริงอันนี้ไม่ได้เพราะไม่ใช่ผู้นั้นตรัสรู้ แต่ผู้ที่บอกให้เรารู้ว่าความจริง สภาพธรรมะที่มีจริงเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยและมันมีสองอย่างเท่านั้น คือเป็นสภาพที่ไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้น อย่างหนึ่ง ใช้คำว่ารูปธรรม แต่ส่วนสภาพธรรมะอื่นที่ไม่ใช่รูปธรรมนั้นเป็นนามธรรมทั้งหมด นี่ค่ะก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ตัวตน ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยที่ต่างกับศาสนาอื่นทั้งหมดนะคะคือสอนเรื่องสัจธรรม ความเป็นอนัตตา ของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดต้องมีเหตุปัจจัยทำให้เกิดแล้วดับด้วย
ระดับด้วย
ค่ะ อย่างได้ยินเนี่ยได้ยินนิดเดียวแล้วดับแล้ว
ฮะ
เห็นก็ต้องนิดเดียวแล้วดับด้วยเหมือนกัน
ตรงนี้ไม่เข้าใจครับว่าเห็นนิดเดียวระดับในเมื่อในเมื่อถ้าเรายังไม่ยังไม่หลับนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่หลับตาเนี่ยนะครับเราก็ยังเห็นอยู่เห็นตลอด
เห็นตลอด ค่ะ ทีนี้คุณชาเล็กหรือใครก็ตามนะคะจะมีจิตพร้อมกันทีเดียวสองสามขณะเนี่ยไม่ได้ คนหนึ่งจะมีจิตเกิดขึ้นเพียงขณะเดียว เพราะว่าจิตเนี่ยค่ะเป็นสภาพที่รู้ เมื่อจิตเกิดจิตจะต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะเขาเกิดขึ้นรู้ เมื่อเขาเกิดขึ้นรู้ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ จะกล่าวว่าเมื่อจิตเกิดเป็นสภาพที่รู้และไม่รู้อะไรไม่ได้ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ อย่างจิตได้ยินเนี่ยรู้อะไรรู้เสียง เสียงจะสูงจะต่ำจะวีดเมื่อกี้เนี่ยจิตรู้ตลอดเลยจิตรู้แม้ความละเอียดของเสียงของแต่ละคน ซึ่งไม่เหมือนกันเลยนะฮะจิตก็รู้ความต่าง นั่นคือความวิจิตรของจิตซึ่งเขาเป็นใหญ่จริงๆในการที่จะรู้ทุกอย่างตามอารมณ์ที่ปรากฏรู้แจ้งในอารมณ์นั้น คำว่าอารมณ์เนี่ยคุณชาลิกอาจจะคิดถึงว่าวันนี้อารมณ์ดีนะคะคนนี้หัวเราะยิ้มตั้งแต่เช้าเลย แต่ความจริงถ้าสิ่งที่เขาเห็นได้ยินไม่ดี อารมณ์ดีไม่ได้ในภาษาไทย แต่ว่าภาษาไทยเราเอาภาษาบาลีมาใช้โดยไม่สมบูรณ์นะคะ คือเอาปลายเหตุมาใช้แต่ต้นเหตุคือสิ่งใดก็ตามที่จิตกำลังรู้ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์ของจิต คือพระธรรมเนี่ยถ้าเรียนแล้วเราจะรู้ว่า มีความเพลิดเพลินเบิกบานที่ว่าเป็นสัจธรรมซึ่งใครเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แม้แต่คำที่ใช้เนี่ยนะฮะใช้คำว่าอาลัมพนะหรืออารัมมณะในภาษาบาลีเนี่ยหมายความถึงสิ่งที่จิตรู้ตลอดทั้งสามปิฎก จะใช้คำนี้ซึ่งเป็นภาษาบาลี เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยภาษามาทีหลัง
ครับ
สภาพธรรมะมีก่อน เพราะว่าถ้าไม่มีสภาพธรรมะภาษาก็มีไม่ได้ ใช่ไหมคะ ใครจะเป็นคนเรียกถ้าไม่มีสภาพธรรมะ คนก็คือธรรมะ
ครับ
ความคิดของคนก็เป็นธรรมะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าสภาพธรรมะจริงๆเนี่ยนะคะยังไม่ต้องเรียกอะไรทั้งสิ้นสิ่งนั้นก็มี แล้วใครก็เปลี่ยนแปลงลักษณะของสิ่งนั้นไม่ได้ อย่างกลิ่นเนี่ยค่ะ เป็นสภาพธรรมะที่มี เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยไม่ต้องเรียกกลิ่น แต่ลักษณะของกลิ่นก็ปรากฏโดยกระทบจมูก เสียงไม่ต้องเรียกว่าเสียงแต่ลักษณะของเสียงก็ปรากฏโดยกระทบหู นั่นคือลักษณะของเขา นี่คือธรรมะทั้งหมด เพราะฉะนั้นตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้านะคะเป็นธรรมะหมด แล้วก็เป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างด้วย ท่านพระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกเนี่ยนะคะท่านกล่าวว่า ช่างน่าอัศจรรย์ที่ว่าธรรมะทั้งหมดเมื่อปรากฏแล้วเนี่ยก็ตรงตามที่ได้ทรงแสดงทุกอย่าง ไม่ผิดไปเลย แม้แต่ลักษณะของจิตซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ไม่มีรูปร่างเลย มองก็ไม่เห็นนะคะสัมผัสกระทบก็ไม่ได้แต่จิตมี และก็จิตเป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเมื่อเกิดขึ้นต้องเป็นธาตุรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด แล้วก็ จิตสามารถที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด ไม่มีอะไรเลยซึ่งจิตรู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดจนตายที่ว่าจะเป็นคนชื่อนั้นชื่อนี้ แท้จริงก็คือจิตเกิดขึ้นพร้อมกับรูปนะฮะ จิตเกิดขึ้นพร้อมกับรูปชนิดใดเราก็สมมุติบัญญัติเรียกว่าเป็นคนเกิด เป็นแมวเกิดเป็นนกเกิดแล้วแต่รูปร่าง ที่จะทำให้เราสมมุติเรียกสิ่งนั้นว่าอะไร แต่ว่าสิ่งนั้นถึงไม่เรียกก็ต้องเป็นอย่างนั้นจิตก็ต้องเป็นอย่างนั้นสภาพธรรมะที่เกิดก็ต้องเป็นอย่างนั้น นี่คือสัจธรรม พอที่จะเข้าใจธรรมะ
เข้าใจครับ เข้าใจกว้างๆ เข้าใจอยู่กว้างๆนะครับว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริงนะฮะ มีจริงไม่จำเป็นต้องสัมผัสได้ ใช่ไหมฮะ คือเข้าใจตรงนี้
ค่ะยกตัวอย่างว่าอะไรบ้าง
ยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ก็ที่เราอย่างเสียง
เสียงเป็นธรรมะเพราะ
เพราะมีจริง
มีจริง
ครับ
ได้ยินเสียงรู้ว่าเสียงมี
ได้ยินเสียง ใช่ครับ หรือว่าจะเป็นสิ่งของสัตว์ต้นไม้
ค่ะ
ลำธารภูเขา
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นธรรมะหมด
ค่ะ
แต่มีธรรมะอยู่ตัวหนึ่งซึ่งไม่สามารถมองเห็น ไม่สามารถสัมผัสได้ แต่ก็เป็นธรรมะเพราะมีจริงนั่นคือจิต ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือธรรมะ ตัวธรรมะนี่ก็มีมาทั้งเหตุ ใช่ไหมฮะ มีทั้งเหตุและมีผล มีเกิดแล้วก็มีดับ
ลักษณะที่เกิดแล้วก็ดับแสดงความไม่เที่ยงนะคะ
เกิด ครับ
นั่นคือลักษณะที่เป็นทุกข์จริงๆ
ครับ ถ้าอย่างนั้นจิตเองเนี่ยนะครับ ก็มีจิตเกิด แล้วก็จิตดับ
เกิด จิตเกิดขึ้นและดับไป
ถ้าอย่างนั้น ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าคนเรานะครับ พอตาย ใช่ไหมฮะ
ยังไม่ทันตายเนี่ยจิตเกิดดับหรือเปล่า
จิตเกิดดับหรือเปล่าเกิด
ค่ะ แล้วก็ดับแล้วก็เกิดอีกแล้วก็ดับอีกแล้วก็เกิดอีกแล้วก็ดับอีก เพราะฉะนั้นจิตจึงมีต่างกันถึงแปดสิบเก้าชนิด
หมายความว่ายังไงครับ
จิตเห็นจิตเห็น
ลักษณะ ครับ
เพราะว่าโต๊ะเก้าอี้ไม่เห็นรูปเห็นไม่ได้รูปรู้อะไรไม่ได้นะฮะจิตได้ยิน
ฮะ
เวลากลิ่นกระทบจิตรู้กลิ่น เวลาที่มีรสกระทบลิ้นจิตรู้รส
ฮะ
นี่คือจิตทั้งนั้นนะคะแต่ว่าจิตที่เห็นไม่ใช่จิตที่รู้รสไม่ใช่จิตที่ได้ยิน จิตที่ได้ยินก็ไม่ใช่จิตที่รู้รส
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นชั่วขณะหนึ่งซึ่งแสนสั้น ซึ่งเกิดขึ้นทำหน้าที่แล้วดับ แล้วก็นามธรรมซึ่งเป็นจิตเนี่ยนะคะ เขาเป็นลักษณะซึ่งเป็นปัจจัยในตัวของเขานะคะที่ว่าทันทีที่ดับเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิด ไม่มีระหว่างขั้นเลย สภาพที่เป็นปัจจัยอันนี้นะคะคือใช้คำว่าอนันตระปัจจัย หมายความว่าจิตเนี่ยค่ะตัวจิตเองเนี่ยเป็นอนันตระปัจจัยคือทันทีที่เขาดับเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิด เพราะฉะนั้นจิตทุกดวงเป็นอนันตระปัจจัยนอกจากจุติจิตของพระอรหันต์ ดับปัจจัยทุกอย่างเพราะถ้ายังมีปัจจัยอยู่แม้สักนิดหนึ่งก็เป็นปัจจัยให้สภาพธรรมะเกิดได้ แต่ว่าที่จะไม่มีสภาพธรรมะเกิดหลังตายนะคะก็คือจิตขณะนั้นแหละไม่มีปัจจัยใดๆที่จะทำให้สภาพธรรมะอื่นเกิดอีก แต่ว่าสำหรับคนธรรมดาเนี่ยมีปัจจัยเยอะจิต ขณะหนึ่งซึ่งเกิดมีปัจจัยเยอะแยะที่จะทำให้ขณะต่อไปเกิดขึ้นเป็นอะไร เป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้ เป็นผลของกุศลอกุศลก็ได้ ซึ่งเราจะต้องทราบละเอียดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเพื่อว่ามันไม่ใช่เรา เพื่อที่จะได้เข้าใจจริงๆว่าไม่ใช่เราเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้นอย่างอย่างที่เราใช้คำตัวแทนว่าเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือสภาพธรรมะทั้งหมดใช่ไหมครับที่แบ่งออกเป็นด้วยกันหกอย่างหรือเปล่าครับ
แน่นอน เป็นจิตเจตสิกรูป
จิตเจตสิกรูปอันนี้ไม่เข้าใจครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ถามคุณกัลยาณีว่าปรมัตถธรรมมีเท่าไหร่นะคะ
ครับ
คือปรมัตถธรรมเนี่ยหมายความถึงธรรมะที่มีจริงๆ ใครจะเปลี่ยนแปลงลักษณะสภาพธรรมะนั้นไม่ได้เลย และสภาพธรรมะที่มีจริงๆเนี่ยค่ะต่างออกเป็นสี่อย่าง หมายความว่าสี่อย่างเนี่ยปะปนกันไม่ได้เลย คือหนึ่งจิต เป็นสภาพธรรมะที่เป็นธาตุชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นแล้วต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นใหญ่เป็นประธานจริงๆเขาสามารถที่จะรู้ทุกอย่างได้ คนที่มีความชำนาญเนี่ยเขาจะเห็นเพชรแท้กับเพชรเทียมหรือหยกกับหินเนี่ยเขาสามารถจะบอกได้ โดยจิตเนี่ยค่ะสามารถที่จะรู้แจ้งในความต่าง อย่างละเอียดนะหรือฟ้ากับน้ำทะเลเงี้ยเราก็บอกได้เพราะมันมีลักษณะที่ต่างแม้ว่าสีจะคล้ายคลึงกัน แต่จิตสามารถที่จะรู้แจ้งในสิ่งที่ปรากฏ นี่คือลักษณะของจิต แต่จิตนี่เขาจะไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเดียวค่ะ เป็นใหญ่จริงๆในการที่เกิดขึ้นรู้ลักษณะของสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏเท่านั้น แต่ จิตจะเกิดเองตามลำพังไม่ได้ ทุกอย่างที่เกิดต้องมีเหตุปัจจัยหรือมีสภาพธรรมะอื่นนะคะทำให้เกิดขึ้นอาศัยกันและกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาจิตจะเกิดเนี่ยต้องอาศัยเจตสิก เป็นสภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกิดกับจิต จะไม่เกิดกับอย่างอื่นเลย จะไม่เกิดกับรูปจะไม่เกิดกับโต๊ะจะไม่เกิดกับเก้าอี้จะไม่เกิดกับอะไรแต่จะเกิดกับจิตเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างที่เราเห็นชัดๆคือความรู้สึก บางครั้งมีความรู้สึกดีใจ เกิดกับจิต เสียใจเกิดกับจิตนี่เป็นเจตสิกทั้งหมดเป็นสภาพธรรมะซึ่งเกิดกับจิต ชื่อว่าเจตสิกแต่ว่ามีหน้าที่คนละอย่างกับจิต เพราะฉะนั้นสภาพของเจตสิกทั้งหมดเนี่ยนะคะมีห้าสิบสองชนิด มีลักษณะหน้าที่ต่างกับจิตโดยสิ้นเชิง และก็เจตสิกแต่ละชนิดเขาก็มีลักษณะหน้าที่ของเขาแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่าง นอกจากความรู้สึกดีใจเสียใจแล้วนะคะคุณชาลิกลองยกตัวอย่างเจตสิกซึ่งเป็นสภาพที่เกิดกับจิต ว่ามีอะไรบ้าง ที่เป็นเจตสิก
ที่เป็นเจตสิกนะครับ
ค่ะ
เป็น ทำให้เกิดนี่แหละครับ
ไม่ค่ะเป็นเจตสิกคือสภาพซึ่งไม่ใช่จิตแต่เกิดกับจิต คุณยาว
ตัวอย่างที่ ที่เราง่วงนอนนี่ไหมฮะค่ะ
จิตเขาต้องรู้อารมณ์อย่างเดียวค่ะง่วงไม่ได้ จิตเกิดขึ้นแล้วต้องรู้เท่านั้นทำอะไรไม่ได้เลยค่ะรู้เฉพาะสิ่งที่กำลังปรากฏ ลักษณะของสภาพของจิตเนี่ยเป็นใหญ่จริงๆนะคะไม่มีรูปหนึ่งรูปใดเกี่ยวข้องเลยไม่มี ว่าเราจะต้องไปคิดถึงหทัยวัตถุหรือที่เกิดของจิตหรืออะไรเลยเพราะว่าถ้าลักษณะนั้นปรากฏโดยสภาพที่เป็นจิตจะต้องเป็นใหญ่เป็นประธานในการที่รู้แจ้งในลักษณะของอารมณ์ เป็นใหญ่ซึ่งเป็นธาตุรู้ซึ่งใช้คำว่ามนินทรีย์ พระอินทรีย์สภาพที่เป็นใหญ่เนี่ยมีหลายอย่างนะคะแต่เราค่อยๆเรียนไปตามลำดับ ทีนี้ความง่วงเนี่ย โต๊ะเก้าอี้มันง่วงไม่ได้ แต่ลักษณะที่ง่วงเนี่ยมีเพราะฉะนั้นที่ง่วงเนี่ยเกิดกับจิตเพราะฉะนั้นจึงเป็นเจตสิกประเภทหนึ่ง ในห้าสิบสองประเภท
ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นอาการที่ว่าเราหิวเราโกรธ
หิว ค่ะ
นะครับพวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเจตสิกทั้งนั้น
เจตสิกทั้งหมด
แต่ความแต่จิตจริงๆแล้วเนี่ยจิตคือเป็นธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่มี
เขาเป็นใหญ่ในการรู้แจ้งอารมณ์แต่เขาไม่จำ
เขาเป็นใหญ่ ในการรู้แจ้งอารมณ์ อ๋อ
ไม่คิดไม่สุขไม่ทุกข์ไม่อะไรทั้งหมดเลย
ครับผม
พวกนั้นเป็นเจตสิกซึ่งเกิดกับเขา เพราะฉะนั้นจิตจะเกิดโดยไม่มีเจตสิกไม่ได้ แล้วก็เจตสิกจะเกิดโดยไม่มีจิตไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงจิตหมายรวมเจตสิกด้วย
แล้วถ้าสมมติว่าเราง่วงนอนนะครับเราไปนอน
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือสภาพของจิตหรือเปล่าครับคือแบบ
ตั้งแต่คุณชาเล็กเกิดจนตายนะคะหรือใครก็ตามจิตเจตสิกเกิดพร้อมกันดับพร้อมกัน
ฮะ
รู้อารมณ์เดียวกัน คือจิตที่มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยนะคะเจตสิกอะไรที่เกิดกับจิตต้องดับพร้อมจิตเจตสิกทุกดวงที่เกิดกับจิตนั้นต้องดับพร้อมจิตนั้น จะไปแยกดับทีหลังไม่ได้ และต้องรู้อารมณ์เดียวกันด้วย อย่างพอจิตรู้แจ้งสีของดอกกุหลาบเจตสิกจำ และโลภะติดข้อง เขาทำหน้าที่ในสิ่งที่จิตกำลังรู้แจ้งโดยที่ว่าเจตสิกไม่ใช่จิต เกิดพร้อมกันดับพร้อมกันรู้อารมณ์เดียวกัน ในภูมิที่มีขันธ์ห้าเนี่ยเขาจะเกิดที่เดียวกันด้วย เพราะว่าจิตไม่เกิดนอกรูป ต่อไปเราจะรู้ว่าจิตประเภทไหนเกิดที่รูปไหน ชั่วขณะนิดเดียวแล้วก็ดับนี่คือชีวิตที่แสนสั้นของทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเรามีอายุยืนยาวมากเลยนะคะชั่วขณะจิตเดียว และจิตขณะนั้นก็ดับและจิตขณะต่อไปก็เกิดจนกว่าจะถึงจิตขณะสุดท้าย ซึ่งทำหน้าที่พ้นสภาพความเป็นบุคคลนี้จะไม่กลับมาสู่ความเป็นบุคคลนี้อีกเลย แต่ว่ากรรมหนึ่งจะทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดต่อจากจุติจิต ทันที คือเกิดนะคะภาษาบาลีใช้คำว่าปฏิสนธิสืบต่อจากจุตินี่คือสังสารวัฏ
ครับ อันนี้คือเกิดขึ้นในอีกภูมิหนึ่งใช่ไหมครับพอจิตจุติไปแล้วใช่ไหมครับก็คือพอจิตดับปุ๊บก็มีการปฏิสนธิปุ๊บแล้วก็เกิดขึ้นในอีกภูมิหนึ่ง
เป็นคน
ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากผลกรรมที่ทำเอาไว้บาปและบุญ
ค่ะ ใช่
จะส่งผลให้เราไปเกิดในภูมิไหน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่ากรรมนี่นะคะไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวนะคะ กรรมเก่าทั้งหมดที่ได้กระทำแล้วในแสนโกฏกัป สามารถที่จะทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดได้ หรือเมื่อไม่ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดก็ให้ผลหลังปฏิสนธิ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะเป็นผลของกุศล เราไม่ได้เกิดเป็นสัตว์ เราอ่านได้เราเขียนได้เราคิดได้เราไตร่ตรองได้เป็นมนุษย์นะคะสามารถที่จะมีปัญญาได้อบรมได้ ก็เป็นภูมิที่ดีแต่เราก็มีผลของอกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้ว ทำให้บางวันเนี่ย ผลของกรรมที่เรียกว่าอกุศลวิบากจิตเกิดขึ้นนะคะอาจจะเห็นสิ่งที่ไม่ดีได้ยินเสียงที่ไม่ดีได้กลิ่นที่ไม่ดีลิ้มรสที่ไม่ดีกระทบสัมผัสที่ไม่ดี นั่นคือผลของกรรม
อันนั้นคือผล กรรม
ซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าวิบากจิต ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ากรรมเนี่ยมีสองอย่างนะคะกุศลกรรม ดับไปแล้วจริงเป็นปัจจัยให้กุศลวิบากจิตซึ่งเป็นผลของกรรมเกิดได้ อกุศลกรรมดับไปนานแล้วก็จริงแต่ก็เป็นปัจจัยให้อกุศลวิบากจิตซึ่งเป็นผลของอกุศลกรรมเกิดได้ เพราะฉะนั้นกุศล วิบากหรืออกุศลวิบากเนี่ยก็คือทางตาที่เห็น ทางหูที่ได้ยินทางจมูกที่ได้กลิ่น ทางลิ้นที่ลิ้มรสทางกายที่กระทบสัมผัส หลังจากเกิด เพราะว่าเกิดนี่ก็ต้องเป็นผลของกรรมแล้ว แต่ว่าไม่ทำให้ตายยังให้เป็นคนนี้อยู่ และเป็นคนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่ต้องรับผลของกรรมอะไรนะคะเราหลับไปเนี่ยเรายังไม่ตายเพื่อตื่นขึ้นรับผลของกรรมต่อไป ทันทีที่ลืมตานี่ก็เป็นการรับผลของกรรม
ถ้าอย่างนั้นนะครับ เวลาเราหลับเนี่ยนะครับ จิตก็ไม่ได้หลับใช่ไหมครับ
ความจริงแล้วเนี่ยค่ะหลับคืออะไร เห็นไหมคะแต่ละคำแต่ละคำที่เราใช้เนี่ยจะต้องมาตรงกับลักษณะของจิตแต่ละชนิดซึ่งทำหน้าที่แต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่รู้เนี่ยเราก็ใช้คำว่าหลับ หมายความว่าขณะนั้นไม่เห็น ไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดคือไม่ฝันด้วยนั่นคือหลับสนิท ขณะนั้นนะคะเป็นภวังคจิต ถ้าเคยได้ยินคำว่าภวังค์เนี่ยหมายความว่าเป็นจิตซึ่งไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจคือไม่ฝันด้วย เพราะฉะนั้นต้องทราบจิตคือการสืบต่อนะคะตั้งแต่ขณะปฏิสนธิ ขณะแรกที่สุดของชาตินี้ ที่เกิดชื่อว่าปฏิสนธิเป็นผลของกรรมเพราะฉะนั้นเป็นวิบากจิต ขณะนั้นไม่ได้ทำกุศลอกุศลใดๆเลยแต่กรรมทำให้วิบากจิตประเภทหนึ่งเกิด ถ้าเป็นกุศลวิบากเกิดขณะแรกนะคะขณะเดียวและดับแต่ว่ากรรมทำให้ภวังคจิตเกิดสืบต่อดำรงภพชาติโดยยังไม่เห็นยังไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นหลับก็คือขณะซึ่งไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึกแต่เป็นระยะเวลานาน เวลานี้ก็มีภวังค์ขั้นแต่สั้น แต่ว่าเวลาหลับเนี่ยมีภวังค์ยาวจึงเรียกว่าหลับ
รูปกายใช่ไหมครับอาจารย์
รูปไกลก็ยากต่อการที่จะพิจารณา
ขอแฝงนิดหน่อยนะสุขุมรูปคืออะไร
ค่ะ
ใช่ไหม
สุขุมรูปเป็นรูปที่ละเอียด
ที่ละเอียด อย่างรูปหยาบนี่ก็อย่างเช่นธาตุดิน ธาตุไฟธาตุลม แล้วก็ธาตุสุขุมรูปอย่างเช่น รูปเบารูปอ่อนรูปพลการงานใช่ไหมท่านอาจารย์ครับ
ค่ะรูปยี่สิบแปดรูปเนี่ยแบ่งเป็นรูปหยาบเท่าไหร่ รูปละเอียดเท่าไหร่
สุขุม
ถ้าเราจำจำนวนได้
สุขุมรูปมีสิบแปดใช่ไหม ผม
สุขุมรูปสิบหก
สิบหก
วิธีจำเนี่ยมันไม่ยากเลยนะคะมันคล้องจองกับเหตุผลกับสติปัฏฐานค่ะ
ครับ